OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับวันนี้ผมเก่งไกรวิทย์นะครับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆอีกเช่นเคย ธุรกิจที่มาออกรายการของเราเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นนะในยุคนี้สมัยนี้ซึ่งมีความหลากหลายมากๆครับผมดีใจมากที่ได้เห็นคนไทยเรานะฮะทำธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยม เชิญครับคุณกิ๊กซี่นะครับมีข้อคิดมาฝากเชิญครับ
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ ถ้าไม่มีความสุขในการทำงาน ควรเปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ หรือไม่ก็เปลี่ยนอาชีพไปเลยจากลีโอ ตอลสตอยค่ะ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะแต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าคุณทำธุรกิจนี้เนี่ยนะครับคุณต้องมีความสุขแน่ๆเพราะว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าอาหารทะเลเป็นอาหารที่อร่อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำความรู้จักกันครับชมภาพนี้ฮะคุณผู้ชมครับภาพบนโต๊ะเนี่ยนะฮะโอ้โหตากล้องเข้ามาเลยนะฮะเชิญแนะนำตัวครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ สุริรัตน์ศรีพรหมคำค่ะ เจ้าของธุรกิจ JQ ปูมานึ่ง Delivery จัดส่งปูมานึ่งและอาหารทะเลทั่วกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศไทยค่ะ
การอยู่บ้านในวันหยุดของคุณจะมีความสุขมากนะครับถ้าเกิดว่ามีคนกดกิ่งกิ้งกอง <laughs> แล้วนำปูเผากุ้งเผาอาหารทะเลสดๆแบบนี้มาเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านนะครับรับประทานกันกับครอบครัวกับเพื่อนๆโอ้โหเป็นวันหยุดที่มีความสุขมากมายวันนี้นะครับธุรกิจแบบนี้
ค่ะ
Delivery เนี่ยนะครับได้รับความสนใจมากนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันกับ JQ ปูมานึ่ง Delivery ที่เขาประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน True Path Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท .com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าชามโตก๋วยจั๊บยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์และสอนสูตรนะครับแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกที่มีภาพสวยๆบนงานหนังที่คุณชอบแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับติดต่อออกรายการหรือสนับสนุนรายการได้ตามเบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอนะครับมาทำความรู้จักกันนะฮะชื่อว่า JQ ปูม้านึ่ง Delivery ไปที่ Facebook ก่อนนะครับเชิญเลยฮะเปิดมานานหรือยังแรงบันดาลใจทำไมทำธุรกิจนี้ครับ
ต JQ ปูมานึ่ง JQ คือชื่อของลูกชายนะคะ แล้วก็ธุรกิจนี้เริ่มต้นมา 3 ปีแล้วค่ะเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยเป็นคนสุราษฎร์แล้วเราก็ส่งอาหารทะเลหรือว่าอาหารทะเลต่างๆเนี่ยให้กับร้านอาหารหรือโรงแรมอยู่แล้วในกรุงเทพ
ครับ
แต่เราก็จะประสบปัญหาเรื่องของ credit term จะประสบปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราอ่ะจากทำธุรกิจค้าส่งอ่ะมาเป็นค้าปลีก แต่ว่าด้วยความที่เราทำงานประจำอยู่ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดร้านอาหารได้เราก็เลยเลือกที่จะ
ค่ะ
เลือกช่องทาง Delivery ก็ศึกษาตลาดแล้วก็ไม่มีใครเคยทำเราก็เลยเลือกที่จะทำธุรกิจนี้ค่ะ
เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสซะนะฮะทำงานประจำเวลาน้อยไงเพราะฉะนั้นนะฮะก็เลยเลือกที่จะทำ
ใช่ค่ะ ใช่
Delivery ซะเลยนะครับและเนื่องจากว่าเขาอยู่ที่สุราษฎร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันใกล้ทะเลเหลือเกินนะฮะ JQ Delivery ถือกำเนิดแบบนี้ครับไปดูภาพทาง
ใช่ค่ะ
PowerPoint ของเขากันนะครับนี่นะครับ นะฮะออกรายการทีวีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจมามากมายนะครับหลายคนการันตีความอร่อยโดยเฉพาะนี่นะฮะความสดของเขาเนี่ยนะครับสดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะอธิบายเลยครับภาพที่เตรียมมาเดี๋ยวค่อยดูของจริงประกอบกัน
ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นรายการทีวีที่เราเคยไปออกรายการมานะคะ แล้วก็ออกมาหลายรายการแล้วไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านหรือว่าเร็วๆนี้ก็จะมีรายการครัวคุณต๋อยอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นปูม้าจุดเด่นของธุรกิจเราเนี่ยคือจริงๆแล้วธุรกิจอาหารทะเลเนี่ยจุดเด่นของมันคือความสด
ครับ
ค่ะความสดแล้วก็สะอาด ราคาไม่แพงเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือน้ำจิ้มของเราที่เราใช้วัตถุดิบคุณภาพ เช่น น้ำปลาดีมะนาวดีพริกดีทุกอย่างนะคะ เราไม่ใส่ เขาเรียกว่ามะนาวเทียมเลยใช้มะนาวดี แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยเรามีครอบครัวอยู่ที่สุราษฎร์เพราะฉะนั้นวัตถุดิบของเราเนี่ยคือจะสดทุกวันเราจะมีรถส่งประจำมาที่กรุงเทพตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็นอกจากจะมีปูมานึ่งแล้วเนี่ยก็ยังจะมีกุ้งเผาหมึกแดดเดียว หอยนางรมบางครั้งก็จะมี ปลาอินทรีทอดราดน้ำยำมะม่วง แล้วก็เมนูอีกอันหนึงที่เรา proudly present ก็คือขนมจีนน้ำยาปูซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีมาก
ครับ
สามารถขายได้วันละประมาณ 600 ชุด
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 8 สาขาทั่วกรุงเทพนะคะ ก็คือพรุ่งนี้จะเปิดอีก 3 สาขาพร้อมกันนะคะ ก็ขออนุญาตบอกสาขาเลยนะคะ
ได้เลยครับ
สาขาก็มีที่รัชดานะคะ จรัญ 12 รามอินทราสุขุมวิท 101 แล้วก็นนทบุรี
ครับ
และ 3 สาขาน้องใหม่ล่าสุดคือ สุวรรณภูมิ ประตูน้ำและทองหล่อค่ะ
นะครับโอเคนะครับภาพเนี่ยมันอธิบายได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับถึงความน่าทาน
ค่ะ
JQ ปูม้านึ่ง Delivery เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะฮะที่โทรสั่ง
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์กลางนะคะ 0813400360 เนี่ย จะเป็นเบอร์กลางที่โทรเข้ามาแล้วก็ลูกค้าอยู่area
ครับ
ไหนเราจะ ต่อกับสาขาให้ สั่งล่วงหน้า 1-2 ชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องสั่งล่วงหน้านาน ไม่ต้องโอนเงินก่อนค่ะ จ่ายเงินที่พี่วินมอเตอร์ไซค์ได้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับสั่งแค่ล่วงหน้า2 ชั่วโมงเองเหรอฮะ
ค่ะ 1-2 ชั่วโมงค่ะ
แล้วจะเผาทันเหรอฮะ
ทันค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งหมด 8 ครัวกลางใช่ไหมคะ พร้อมพร้อม
โอ้โห
10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ 10 โมงปุ๊บเปิดสายโทรได้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับอ้าวเชิญครับคุณคริสซี่ต่อยอดธุรกิจครับทีมงานน้ำลายไหลมากครับตอนนี้
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present JQ ปูม้านึ่ง Delivery. If you are looking for a fresh, delicious seafood delivered directly to your home, Also, there are variety menu waiting for you to try. Just call the number below on the screen or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
ครับนับวันนะฮะธุรกิจเกิดใหม่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับถ้าคุณคิดได้ถ้าคุณมองเห็นโอกาสถ้าคุณรู้จักการคิดบวกและเปลี่ยนแปลงอุปสรรคให้เป็นโอกาสแล้วก็ความคิดใหม่ๆจะเกิดขึ้นธุรกิจใหม่ๆจะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จยอดขายตอนนี้ต่อเดือนประมาณ
ก็ประมาณ10 ล้านบาทค่ะ
ต่อเดือน
ใช่ค่ะเพราะว่าสาขาละ2 ล้านบาท
10 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับคุณฟังไม่ผิดครับ สุดยอดไหม JQ ปูม้านึ่ง Delivery คุณสุธีรัตน์ศรีพรหมคำวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ฉีกนอกกรอบมากเลยนะครับแล้วก็ทำมากี่ปีแล้วครับ
3 ปีค่ะ
แค่3ปีทะลุ billing 10 ล้านบาทต่อเดือนนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
OTOP ขายดี
ขอบคุณมากค่ะ
SME ขายรวยถ้าเขาทำได้คุณก็ทำได้ครับ